สมัยก่อน บรรพจารย์ได้สอนคาถาสั้นบทหนึ่ง มีเพียง 10 ประโยค แต่กลับรวบรวมหลักกรรมผลไว้ทั้งหมด คาถานี้มีชื่อว่า ทับไหลเก หมายถึง 10 สิ่งที่เราดึงดูดมาสู่ชีวิตด้วยตัวของเราเอง ทุกข้อบอกชัดเจนว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ล้วนเกิดจากใจของเรา คำพูดของเรา และการกระทำของเรา ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ ทุกอย่างล้วนเป็นเหตุและผลที่เราสร้างไว้ทั้งสิ้น 1. ความงามและความสงบมาจากความอดทน คนที่มีใบหน้าอ่อนโยน ท่าทางสงบ น่าเคารพ ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มาจากใจที่รู้จักอดทน เมื่อใจวู่วาม โมโหง่าย ใบหน้าก็แข็งกระด้าง คำพูดก็ทำร้ายคนอื่น แต่เมื่อใจสงบ ยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อรักษาความสัมพันธ์ ใบหน้า แววตา และรอยยิ้มก็อ่อนโยนขึ้นเอง ความอดทนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังที่ทำให้เราควบคุมตัวเองได้ และพลังนี้เองที่สร้างความงามให้กับบุคลิกของเรา 2. ความยากจนมาจากความตระหนี่ คำโบราณว่า ให้ไปจึงอยู่ เก็บไว้จึงหมด นั้นจริงเสมอ คนที่คิดเล็กคิดน้อย ไม่อยากช่วยเหลือใคร มักจะสูญเสียบุญกุศลไปโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจไม่เปิดโลก ก็ไม่เปิดโอกาสให้ ตรงกันข้าม คนที่แบ่งปันตามกำลัง ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม คำพูดดี หรือทรัพย์สินเล็กน้อย กำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความโชคดีให้ตัวเอง วันหนึ่งเมล็ดพืชนี้จะเติบโตเป็นความสุข ความพอเพียง และโอกาสดีๆ ความจนไม่ได้อยู่ที่เงินน้อย แต่อยู่ที่ใจที่ไม่รู้จัก ส่วนคนใจกว้าง ต่อให้มีไม่มากก็ไม่เคยขาดแคลน 3. เกียรติและตำแหน่งสูงมาจากความอ่อนน้อมถ่อมตน หลายคนอยากมีหน้าที่ดี อยากเป็นที่ยอมรับในสังคม แต่ตำแหน่งไม่อาจได้มาด้วยการโอ้อวดหรือบังคับ มันมาจากใจที่อ่อนน้อม เมื่อเรารู้จักเคารพผู้อื่น คนอื่นก็จะเคารพเรา เมื่อเราพูดจาสุภาพ รับฟังและเรียนรู้อยู่เสมอ เราก็สะสมทั้งปัญญาและความน่าเชื่อถือ คนอ่อนน้อมจึงเป็นผู้ที่เติบโตได้เร็วที่สุด เพราะเขามีทั้งโอกาส ผู้สนับสนุน และโชคดีที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกัน คนที่หยิ่งยโสมักทำให้คนรอบข้างห่างเหิน โอกาสดีๆ ก็หายไปเช่นกัน 4. ความต่ำต้อยเกิดจากการดูถูกผู้อื่น คนโบราณกล่าวว่า ดูถูกคนอื่นคือดูถูกตัวเอง คนที่ชอบวิจารณ์เหยียดหยามหรือมองผู้อื่นต่ำกว่า ไม่ได้ทำให้ตนเองสูงขึ้นเลย ตรงกันข้าม ใจที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและความดูแคลนต่างหากที่ทำให้ชีวิตตกต่ำลงเรื่อยๆ เมื่อในใจมีแต่การเปรียบเทียบ หลงคิดว่าตนเก่งกว่า ถูกกว่า หรือสำคัญกว่าใคร ใจก็ปิดปัญญา ก็ไม่เกิด คนที่ดูถูกผู้อื่นในความเป็นจริงแล้วกำลังเผยให้เห็นความไม่มั่นคงในจิตใจของตัวเอง การดูถูกใครสักคนคือการลดคุณค่าของตัวเองในเวลาเดียวกัน ลดเพราะใจขาดเมตตา ลดเพราะปัญญาไม่เปิด ลดเพราะบุญน้อย จนมองอะไรก็เห็นแต่ข้อเสีย เมื่อเราดูถูกคนอื่น ชะตากรรมของเราเองก็เริ่มสะดุด งานไม่ราบรื่น ความสัมพันธ์มีปัญหา คำพูดขาดน้ำหนัก และโอกาสดีหายไป สุดท้าย การดูถูกไม่ได้ทำให้เราเหนือใคร แต่ทำให้เรากลายเป็นคนต่ำต้อย ทั้งในด้านบุคลิกและชีวิต 5 บาย พูดไม่คล่องเกิดจากการกล่าวร้ายและใส่ความ คำพูดหนึ่งคำสามารถช่วยคนหรือทำร้ายคนได้ เมื่อเราใช้คำพูดเพื่อใส่ร้าย พูดลับหลัง บิดเบือน ดูหมิ่น สร้างความแตกแยก ทุกคำที่ปล่อยออกไปเหมือนลูกศรทำร้ายผู้อื่น แต่กรรมของคำพูดนั้นจะย้อนกลับมาหาเจ้าของเสมอ ในหลักกรรม วจีกรรมเป็นสิ่งที่ให้ผลเร็วที่สุด พูดร้ายมากไร บุญยิ่งลดลงเท่านั้น คนที่ชอบนินทาหรือกล่าวร้าย มักจะสูญเสียความน่าเชื่อถือ สร้างศัตรู และที่สุด แม้อยากพูดสิ่งดีจริง ก็ไม่มีใครเชื่อถือ คำสอนในพุทธศาสนาว่า วาจาชั่วทำลายบุญ วาจาดีสร้างบุญ การพูดร้ายไม่ได้ทำให้เราเด่นขึ้นเลย แต่ทำลายชื่อเสียง กำลังใจ และความสัมพันธ์ทั้งหมด และนี่คือเหตุที่ว่า ผู้ที่ใช้คำพูดทำร้ายผู้อื่นในภายหน้าอาจพูดไม่เป็น พูดไม่คล่อง หรือพูดแล้วไม่มีใครฟัง 6. ตาบอด หูหนวก เกิดจากไม่ยอมเชื่อ ไม่ยอมรับฟังสิ่งดีงาม ในชีวิตคนเรามีความบอดหนวกอยู่สองแบบ บอดเพราะตามองไม่เห็น และบอดเพราะใจไม่ยอมมอง หนวกเพราะหูไม่ได้ยิน และหนวกเพราะใจไม่ยอมฟัง คนที่ไม่เชื่อกรรม ไม่เชื่อว่าดีชั่วย่อมมีผลตอบแทน มักใช้ชีวิตตามอารมณ์ ไม่ยอมรับคำเตือน ไม่ฟังเหตุผล สำหรับเขา คำสอนดีคือเรื่องน่ารำคาญ คำตักเตือนคือการโจมตี สิ่งดีงามคือเรื่องไร้สาระ เมื่อไม่เปิดใจรับฟังสิ่งถูกต้อง ปัญญาย่อมปิดสนิท ใจที่ปิดเหมือนห้องมืด ไร้แสง ไร้ทางออก ไร้การเปลี่ยนแปลง คนที่ใจไม่ฟัง แม้หูจะดีก็กลายเป็นหูหนวก คนที่ใจไม่มอง แม้ตาจะเห็นก็กลายเป็นตาบอด การฟังสิ่งดีงามคือบุญ การไม่ฟังคือกรรมของความดื้อดึง เมื่อใจปิด ทุกประตูของชีวิตก็ปิดตามไปด้วย 7. อายุยืนยาวมาจากความเมตตากรุณา ความเมตตาเป็นรากฐานของบุญทั้งปวง แม้คนเราจะไม่ร่ำรวย ไม่มีอำนาจ หรือไม่ได้เรียนสูง แต่เพียงมีใจที่เมตตาต่อผู้คนและสรรพสัตว์ ก็ทำให้ชีวิตนุ่มนวลเบาสบายและสงบเย็นขึ้นเอง ผู้ที่มีเมตตามักโกรธยาก ให้อภัยง่าย และมองผู้อื่นด้วยความเข้าใจ เช่นนี้คือใจอ่อนโยน และเมื่อใจอ่อนโยน ร่างกายย่อมผ่อนคลาย เมื่อกายผ่อนคลายเลือดลมเดินดี โรคภัยก็น้อยลง เมื่อใจไม่มีโทสะ ไม่มีความเคียดแค้น การกินอยู่ การนอนหลับก็เป็นสุข วิทยาศาสตร์ทุกวันนี้ยังยืนยันว่า ความเมตตาช่วยลดความเครียด ลดการอักเสบในร่างกาย เพิ่มภูมิคุ้มกัน ส่งผลให้อายุยืนขึ้น ผู้ที่ทำความดี พูดดี คิดดี ช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลัง กำลังสร้างบุญแห่งอายุของตัวเอง จึงมีคำสอนว่า อยากอายุยืนให้สร้างเมตตา เมตตาไม่เพียงช่วยผู้อื่น แต่ยังช่วยชีวิตของเราเอง 8. อายุสั้นมาจากการเบียดเบียนและฆ่าสัตว์ ในบรรดากรรมทั้งหลาย กรรมฆ่าสัตว์เบียดเบียนให้ผลเร็วและหนักที่สุด เพราะทำลายชีวิตของผู้อื่นโดยตรง เมื่อเราทำให้ชีวิตหนึ่งดับลง อายุของเราเองก็ย่อมลดลงตามเหตุแห่งกรรมนั้น คนที่ฆ่าสัตว์บ่อยมักพบเจออุบัติเหตุ เจ็บป่วยเรื้อรัง จิตใจไม่สงบ หรือเหตุไม่คาดฝันที่ทำให้อายุสั้นลง ไม่ใช่แค่ลงมือฆ่าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสั่งให้ผู้อื่นฆ่า สนับสนุนหรือยินดีเมื่อมีการฆ่า ทารุณสัตว์เพื่อความสนุก ทั้งหมดนี้ล้วนทำให้อายุสั้นลง ตรงกันข้าม คนที่รู้จักปล่อยชีวิต ช่วยชีวิต ไม่เบียดเบียนสัตว์หรือผู้คน ย่อมได้บุญแห่งความยืนยาว ไม่ใช่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล แต่เพราะหัวใจที่เคารพชีวิต ส่งผลกลับมาเป็นอายุและความปลอดภัยของตนเอง ปลิดชีวิตผู้อื่น ย่อมทำให้อายุของตนลดลงเป็นธรรมดา 9 ประสาทสัมผัสไม่สมบูรณ์เกิดจากการผิดศีล ประสาททั้งหกได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นประตูรับรู้โลกของเรา เมื่อคนเราผิดศีลคือไม่รักษากาย วาจา ใจให้บริสุทธิ์ ประสาทสัมผัสเหล่านี้จะเสื่อมลงทีละน้อย การผิดศีลมีหลายอย่าง เช่น ประพฤติผิดในกาม ทำลายบุญของกาย ดื่มสุรา เสพสิ่งเสพติด ทำให้ใจขุ่นมัว พูดโกหก พูดหยาบ ทำให้วาจาไม่บริสุทธิ์ อิจฉา โกรธหลง ทำให้ใจขุ่นมัว ทั้งหมดนี้ทำให้กุศลลากลดลง ปัญญามืดลง สุขภาพอ่อนแอและจิตใจสับสน คนที่ผิดศีลบ่อย ยากที่จะมีความสงบในใจ เพราะทุกครั้งที่ปล่อยใจตามกิเลสคือการตัดทอนบุญของตัวเอง หลายคนถามว่า ทำไมฉันเจ็บป่วยง่าย ทำไมสติไม่ดี ทำไมใจวุ่นวาย คำตอบมักอยู่ในวิถีชีวิตที่ขาดวินัยและการรักษาศีล เมื่อประสาทเสื่อม ปัญญาก็เสื่อม และบุญก็ลดลงตามลำดับ 10 ประสาทสัมผัสสมบูรณ์เกิดจากการรักษาศีล ตรงกันข้ามกับการผิดศีลคือการรักษาศีล การรักษาศีลคือการปกป้องตัวเอง ไม่ให้คิดชั่ว พูดชั่ว หรือทำชั่ว ไม่ใช่การบังคับ แต่เป็นการดูแลและป้องกันตนเองอย่างลึกซึ้ง ผู้รักษาศีล ตาไม่มองสิ่งชั่ว ใจสงบ หูไม่ฟังเรื่องร้าย ใจไม่วน ปากไม่พูดทำร้ายคน มีแต่ดีเพิ่ม กายไม่ทำบาป บุญใหญ่เกิด ใจไม่เก็บความโกรธ ปัญญาแจ่มใส เมื่อประสาทสัมผัสทั้งหกบริสุทธิ์ และตั้งมั่นชีวิตย่อมเบิกบานกระจ่างใสปัญญาเพิ่มขึ้น สุขภาพก็ดีนี่แหละ ที่เรียกว่าประสาทสัมผัสสมบูรณ์ ร่างกายและจิตใจเต็มเปี่ยม พร้อมรับโชคและโอกาสดีๆ การรักษาศีลก็เหมือนการดูแลสวนยิ่งกำจัดวัชพืชมากเท่าไหร่ ยิ่งรดน้ำดูแลมากเท่าไหร่ ดอกไม้มงคลคุณก็ยิ่งเบ่งบาน ผลบุญก็ยิ่งอุดม และผลนั้นเองคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงทั้งชีวิตของเรา ในชีวิตของคนเราต้องแบกภาระหนักมากมาย ทั้งความกังวลเรื่องปากท้อง ความกดดันจากงาน ความเจ็บปวดทางอารมณ์ และการกระทบกระทั่งในสังคม แต่มีหลายอย่างที่ไม่ใช่โลกภายนอกนำมาให้เราแบกเอง หากเป็นสิ่งที่เราวางทับลงบนตัวเอง การจะมีชีวิตที่สงบสุขบางครั้ง ไม่จำเป็นต้องได้อะไรเพิ่มขึ้น แต่เพียงแค่ลดภาระที่มองไม่เห็น และปล่อยวางสิ่งที่ทำให้ใจวุ่นวาย สี่อย่างคือสี่ข้อพื้นฐานที่จะช่วยให้ชีวิตเบา ใจสงบ และบุญเพิ่มขึ้น 1. มีทรัพย์อย่าใจแคบ ทรัพย์สินเงินทองเป็นของไม่เที่ยง วันนี้มีพรุ่งนี้อาจหาย เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีใครนำติดตัวไปได้ แต่หัวใจแห่งการแบ่งปันจะคงอยู่เสมอ ทั้งในความทรงจำและในบุญกุศลที่เราสร้าง คนใจแคบไม่ได้จนแค่เงิน แต่จนทั้งจิตใจกำมือแน่นเกินไป สิ่งไม่ดีก็ไม่มีที่เข้ามา แต่ผู้ที่รู้จักแบ่งปันไม่เคยขัดสน ไม่ใช่เพราะเขาร่ำรวย แต่เพราะเขาร่ำรวยน้ำใจ แม้ไม่มีเงิน ก็สามารถแบ่งปัน รอยยิ้ม คำปลอบใจ ความดีเล็กๆน้อยๆ คำพูดดีๆ อาจช่วยชีวิตคนจากความสิ้นหวัง การช่วยเหลือเล็กน้อย อาจเปลี่ยนวันที่เลวร้ายของใครบางคนให้ดีขึ้น ความใจกว้างไม่ใช่เรื่องให้มากหรือให้น้อย แต่คือให้ตามกำลัง และให้ด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อเราเปิดใจ ชีวิตก็เปิดทางให้เราเช่นกัน 2. มีความรัก มีความรัก อย่าปล่อยให้หลุดมือ ความรักเป็นสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต แต่ก็สูญเสียง่ายที่สุด บางครั้งเพียงคำพูดไม่คิด หรือท่าทีที่ไม่ใส่ใจ ก็ทำให้เราพลาดจากหัวใจที่รักเราจริงๆ ของหายทำให้เสียดาย แต่หัวใจของใครสักคนหายไปทำให้เสียใจทั้งชีวิตในความสัมพันธ์ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่อยู่ที่ว่าใครถูกใครผิด แต่คือการรักษาความรักไว้ให้ได้ บางคนเราเจอเพียงครั้งเดียวในชีวิต รักกันเพียงครั้งเดียว แต่เพียงอารมณ์ชั่ววูบก็ทำให้ต้องจากกันตลอดไป ความรักต้องได้รับการดูแลด้วย ความเข้าใจ ความอดทน ความเห็นอกเห็นใจ มีคนรักเรา คือบุญ รักษาเขาไว้ คือปัญญา ทำให้เขาเจ็บ คือกรรม ความโกรธอย่าเก็บไว้ในใจ ความโกรธเหมือนถ่านไฟร้อน ยิ่งกำไว้นาน ยิ่งทำให้มือเราพองก่อนใคร หลายคนโกรธเพียงเรื่องเล็ก แต่เก็บไว้ทั้งชีวิต ทำให้ใจหนัก ใบหน้าเศร้าหมอง สุขภาพเสื่อมลงอย่างช้า โกรธนิดเดียว ทุกข์ไปทั้งชีวิต ปล่อยวางความโกรธได้ ใจเบา ร่างกายเบา ความโกรธทำให้ปัญญามืด งานพัง ความสัมพันธ์แตกสลาย และที่เจ็บปวดยิ่งกว่า คือความโกรธไม่ได้ทำร้ายคู่กรณีเท่าไหร่ แต่มันทำลายใจเราอย่างรุนแรง การปล่อยวางความโกรธไม่ใช่แพ้ใคร แต่คือชนะใจตัวเอง ยิ่งโตขึ้น ยิ่งโกรธน้อยลง ยิ่งมีปัญญา ยิ่งรู้จักปล่อยวาง 4. ความแค้นอย่ายึดติด การล้างแค้นไม่มีวันจบสิ้น การเก็บความแค้นไว้ในใจเหมือนสะพายก้อนหินหนักไว้บนหน้าอก ยิ่งนาน ยิ่งหนัก คนโบราณว่า ความแค้นเหมือนกินยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตาย แต่แท้จริงแล้ว คนที่ตายทั้งเป็นคือเราเอง การให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะเราสมควรได้รับความสงบในใจ ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คือไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นทำร้ายเราอีก ไม่ให้อภัย ติดอยู่ในอดีต ให้อภัย ก้าวไปข้างหน้าได้ ความแค้นทำร้ายผู้อื่นเพียงเล็กน้อย แต่ทำร้ายใจเรามหาศาล ให้อภัยผู้อื่นคือการปลดปล่อยตัวเอง สี่ ไม่ใช่คำสอนที่ไว้ท่องเฉยๆ แต่คือกุญแจเปิดประตูสู่ความสงบในชีวิต อย่าใจแคบเพื่อให้ใจเปิดกว้าง อย่าทำความรักเลือนหาย เพื่อให้ชีวิตอบอุ่น อย่าเก็บความโกรธเพื่อให้ปัญญาแจ่มใส อย่ายึดความแค้นเพื่อให้ใจเป็นอิสระ เมื่อเราวางบางอย่าง ชีวิตจะได้บางอย่างเพิ่มขึ้น ปล่อยความโลภ ได้บุญ ปล่อยความโกรธ ได้ความสงบ ปล่อยความแค้น ได้ความสุข ชีวิตเบา เพราะใจเบา ใจสงบ ชีวิตก็สงบ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ความสุขจะมาเองในชีวิตนี้ ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่ไกลเกินเอื้อม แต่เกิดจากการเลือกเล็กๆ ในใจของเราเอง เมื่อรู้จักพอใจก็เบา เมื่อรู้จักรักใจก็อบอุ่น เมื่อรู้จักปล่อยวางใจก็สงบ และเมื่อรู้จักเปลี่ยนแปลงภายในชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อย การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าที่ไหน แต่เพื่อให้แต่ละวันของเราทุกข์น้อยลง เบาสบายขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ปฏิบัติธรรมคือการเลือกฟังแทนที่จะโกรธ การยอมถอยหนึ่งก้าวแทนการเอาชนะ การหยุดคิดสักนิดก่อนตัดสินใคร ทุกครั้งที่เราอดทนได้ คือปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงบ ทุกครั้งที่เราปล่อยวางได้ คือวางภาระหนักลงจากใจ ทุกครั้งที่เราคิดถึงผู้อื่น คือเปิดประตูบุญให้ตัวเอง ชีวิตไม่ต้องการให้เราสมบูรณ์แบบ แค่ขอให้เรามีสติในเรื่องเล็กๆ และเลือกถูกในช่วงเวลาธรรมดา เพราะสิ่งเล็กๆ เหล่านั้นนี่แหละ ที่สร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวเยียวยาใจ ตื่นรู้ ใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย ขอเชิญติดตามช่องของเรา เพื่อร่วมกันสร้างความสงบ เพิ่มพูนบุญ และสร้างชีวิตที่มีความสุขยิ่งขึ้นในทุกวัน ขอให้เราทุกคนใช้ชีวิตด้วยสติ แล้วความสุขจะเดินเข้ามาหาเราเอง